เรียกได้ว่ายังคงมีหลายคนที่ติดตามค่ะสำหรับข่าวของความสัมพันธ์พระเอกนางเอกคนดังอย่างคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์แล้วก็แฟนหนุ่มอย่างคุณนาย ณภัทรเสียงสมบูรณ์ที่เจอกระแสข่าวค่ะว่าทั้งคู่นั้นเลิกกันแล้วแบบฟ้าผ่าทั้งนี้ก็ได้มีการโยงไปที่ทางด้านคุณแม่อย่างแม่หมูพิมพากาด้วยค่ะจนเกิดเป็นกระแสดราม่าค่อนข้างหนักและถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านน้องนายเองก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวและยอมรับว่ามีปัญหากันจริงแต่ขอเวลาให้ตนเองเนี่ยได้มีการเคลียร์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อยก่อนจึงจะออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งแต่ล่าสุดก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็ยังคงแอบสอดส่องจับตามองความสัมพันธ์ของคู่นี้กันอยู่ค่ะ เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนค่ะเป็นวันเกิดของทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของคุณใบเฟิร์นค่ะซึ่งทั้งตัวผู้จัดการคุณใบเฟิร์นสาวใบเฟิร์นแล้วก็น้องนายเนี่ยเขามีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมากและเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ยังมีรูปถ่าย3คนอยู่ด้วยกันในวันเกิดของผู้จัดการส่วนตัวด้วยแต่ในปีนี้ค่ะต้องบอกว่าบรรดาชาวเน็ตขาเผือกหลายคนต่างจับเอ๊ะว่าเอ๊ะทำไมงานนี้ถึงไร้เงาน้องนายมาร่วมยินดีในปีนี้ด้วยก็ทำเอายิ่งไปตอกย้ำค่ะความคิดบรรดาชาวเน็ตว่าทั้งคู่เนี่ยเลิกกันแล้วหรือไม่และต้องบอกเลยว่างานนี้สงสัยกันได้ไม่นานเพราะว่าทางด้านน้องนาย ณภัทรค่ะเขาได้มีการออกมาเคลื่อนไหวค่ะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการสยบดราม่าข่าวเลิกกันเลยก็ได้เพราะว่าทางด้านน้องนายค่ะในอินสตาแกรมส่วนตัวเขาเนี่ยได้มีการโพสต์รูปภาพอวยพรวันเกิดผู้จัดการส่วนตัวของสาวใบเฟิร์นโดยมีการส่งของขวัญไปให้พร้อมกับการ์ดน่ารักน่ารักซึ่งมีข้อความว่า Happy Birthday ครับยายและทางด้านผู้จัดการของสาวใบเฟิร์นค่ะก็ได้เข้ามารีสตอรี่ดังกล่าวและแท็กกลับไปที่ตัวของน้องนายด้วยซึ่งงานนี้ค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยก็คงต้องบอกว่ารอทั้งคู่ค่ะสาวใบเฟิร์นหรือน้องนายออกมาให้สัมภาษณ์กันอีกครั้งแต่ว่าใดๆก็เป็นอันชัดเจนแล้วแหละว่าพวกเขาเนี่ยก็ยังคงมีความสัมพันธ์ดีๆมีการติดต่อกันบ้างแหละเพราะยังไม่ได้จบความสัมพันธ์ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้มางานก็อาจจะไปประจวบเหมาะกับทางด้านน้องนายเนี่ยไม่ว่างหรือเปล่าก็เอาเป็นว่าค่ะงานนี้คงต้องรอฟังกันอีกครั้งซึ่งคาดว่าทางด้านสาวใบเฟิร์นเนี่ยจะออกมาให้สัมภาษณ์ในวันที่ 11 กรกฎาคมค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์